ในแต่ละสีนะคะของโกโก้กับวานิลาส่งตัวแทนมาหนึ่งคน ก็ให้มาเต้นเพลง toppo นะคะ แต่ว่าภารกิจมันอยู่ที่ว่าทุกคนต้องติด Post-it คำว่า
อ่ะ
toppo อยู่ตรงนั้น แต่ปกติเราต้องเต้นให้
อ่ะ
toppo หลุดใช่ไหมคะ อันนี้เราต้องช่วยชีวิต
อ่ะ
toppo นะคะ ต้องเต้นยังไงก็ได้จนกว่าแฟนคลับจะพอใจ แต่ toppo ต้องอยู่ในตัวมากที่สุด
คุณครับมันย้อนแย้งปะครับเนี่ย
toppo โอเคครับ
มันย้อนแย้งปะฮะ
นั่นคือ mission นะคะ เพราะผมรู้ว่าพวกคุณเป็นคนเก่งนะครับ คุณได้กินท็อปโปมาแล้ว
คือจะต้องให้ท็อปโปะแบบแปะ
ใช่
แปะให้หมดแต่เต้นแรงๆนี้
แล้วก็ ใช่ แต่ต้องให้ท็อปโปเหลือในตัวมากที่สุด
แต่ห้ามให้มันหล่น ขอเพิ่มเพิ่มความหนึบด้วยเอาน้ำลายป้ายด้วยได้ไหมคะ
อ้าวอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ
ก็คือเอาย้ำใหม่อีกรอบเผื่อทุกคนจะงงก็คือ
มา
ห้ามให้อะไรนะ ตัว Post-it toppo เนี่ยหลุดก็คือเต้นยังไงก็ได้ต้องเต้นนะคะห้ามอยู่นิ่งๆเต้นแต่ว่ารักษา Post-it ไว้ให้ได้มากที่สุดนั่นเอง
อืม
ห้ามอยู่เฉยๆนะครับห้ามโกงครับต้องเต้น
มา
ตัวแทนมาเลยค่ะ
ฮะ
ตัวแทนมาเลยค่ะ ก็ก็คุณไงครับ
อ้าวคุณนะครับ
ฮะ
ตัวแทนตัวแทน เชิญก่อนเลยค่ะ
คุณจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ่ะแล้ว
เย้แล้วซิมวานิลาพร้อมกันเลยไหมคะ หรือว่าแยกทีละคน
พร้อมเป็นคู่คู่อ่ะ
เอ๊
อ๋อ
ส่งคุณตาหวานอิสราภานครปฐมนะคะ มาติด Post-it
ไม่ไม่ได้ดีแน่ๆเลยอ่ะ ตาหวานแปะให้อ่ะ มันไม่น่าจะ
ติดยังไงก็ได้ให้มันหลุดเร็วๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวโพสต์รอเดี๋ยวโพสต์รอ
เนี่ยแปะแปะแปะ ไม่ไม่อันนี้มันคืออันที่ไม่ต้องรักษา
อ๋อแปะตัว
ดูจะหลุดง่ายมากเลยนะ
เว้ย
เฮ้ยแล้วแปะพี่ทำไมอ่ะ
อัน
อ้าว
อันนี้ก็
ทีละคนเหรอ
มา
ไม่ อันนี้มันไม่มี toppo
อ่า
อ่ะแล้วถ้าอันที่ไม่มี toppo ไม่หลุดอ่ะ ไม่เป็นไร
ก็เขียน
อ๋อ ไม่นับคะแนนก็
คือ จะนับคะแนนว่าสุดท้ายใครเหลือเขาปวดในตัวมากที่สุดก็จะได้คะแนนนั้นไปนั่นเองนะคะ
ใช่ ถ้าเหลือกระดาษเปล่าๆก็คือ
เฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็มีเทคนิคเต้นเบาๆได้ปะ
ไม่นับนะครับ ก็ต้องเต้น
กระดาษสีชมพูก็ต้องหลุดนะ
ฮะ
โอ้ยากอ่ะมันย้อน
อ๋อ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า กระดาษที่ไม่มีท็อปโปะนะคะ ถ้าไม่หลุดคือลบคะแนน
อ่า
ฮะ
ส่วนกระดาษที่มีท็อปโปะต้องอยู่ใช่ไหมคะโอเค
ยากแล้วโอ้
รู้สึกดีใจนะคะที่ไม่ได้เล่นเกมนี้นะคะ
ฟ้องค่ะตาหวานชั่วร้ายแปะไม่หมดแผ่น มันแปะนิดนึงเองอ่ะ
อ้าวโยนอย่างเงี้ยเลย
เนี่ยดูดิ ดูดิ
โยน
ฟ้องดูดิ ดูแปะดิ
มันเป็นกลยุทธ์นะครับ
เป็นกลยุทธ์ไงจ้า ได้เดี๋ยวเรา quickly
โอ้
quickly
โอ้ยยังไม่ทันอะไร เลย
quickly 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 quickly
quickly เร็วอีกครับเร็วอีก
ใส่บนคู่มาก
ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
อ้าว
แข่งพร้อมกันเลยไหมคะ หรือว่าคนเดียวทีละคนนะคะ
อ้าวโอเค
เฮ้ยหมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วนะคะ
แปะคิ้วแปะคิ้ว
อ่ะ
อะไรนะคะ
ฮะ
เอาเอาสีชมพูมาหน่อย
แปะหน้าด้วยเลยเหรอคะ
เอาไหมฮะ สวย
โอ้ยเต็มตัวแล้ว
แล้วแต่ ครบสิบยังไง
ไอท็อปพับปหมดแล้วค่ะ
ท็อปโปตอนนี้หมดแล้วนะคะ อัปเดตสถานการณ์เหลือตัวสีชมพูนะคะว้าย
โอ้ ย โอ้ยากพูดเลยยาก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ่ะเรียบร้อย
อ้า
มา เราจะมาเริ่มเต้น Dance for your toppo นะครับ
ไอ้เด้ย
เพลงเลยไหมคะ
ชั่วร้ายมากแปะรองเท้าอีกอื้อหือ ได้
สีชมพูต้องหลุดหน่อยนะ
สีชมพูต้องหลุดนะคะ
โห
ไม่งั้นโดนลบคะแนน แต่ว่าสีเหลืองต้องอยู่ให้ได้มากที่สุด
อืมใครคิดเนี่ย
อ่า ตอนนี้ทางมิวสิกพร้อมหรือยังคะ
เฮ้ย
แค่ทอปโปหลุด
เออมิวสิกไม่มา
ก็หลุดแล้วครับ
มาแล้ว
มามาแล้วเริ่มเลย
ไปไปไปเฮ้ยคุณต้องเต้นดิคุณ
เต้น พอใจไหมคะ ไม่พอใจใช่ไหม
โอ้
แรงกว่านี้ค่ะ แรงกว่านี้ค่ะ
ไม่ได้ดิ
ต้องเต้นค่ะ
อะไร
แรงอีกค่ะแรงอีกค่ะ
สีชมพูต้องหลุดด้วยนะ อ้าวขอเพลงมาวนค่ะ
มันเบาไปค่ะคุณนอน
ขอเพลงดังๆหน่อยค่ะไม่มัน
ต้องเต้น
อีกสองรอบนะพี่คน
เอ้ย
โอ
ข้างหน้ายังห้น้าอึบอึนอยู่เลย
เช็ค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 
เต้นแบบ แบบแรงๆ
คิ้วคิ้ว
ยังไงก็ไม่หลุด
อ้าวอ้ายเลยแล้ว
สีชมพูยังไม่หลุดเลยนะครับตอนนี้
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
ข้างหลังเต็มเลยนะเทม
ตอนนี้ถ้าสีชมพูไม่หลุด
อ้าว
จริงเหรอ
คือน่าจะติดลบแล้วนะเพราะสีชมพูเยอะมาก
โอ้ย
yes
อ้าว
สีชมพูยังอยู่เยอะอีกมั้ย
คนติดโกงอ่ะ
อะไร
อ้า
อ่าครบสามรอบแล้ว เรามานับคะแนนกันดีกว่านะ
เหมือนที่หลุดจะเป็นสีเหลืองหรือเปล่าครับ อ้าว
เอาพี่หวานนับคะแนน
อะไรคะ ไม่ได้ที่โกง อ๋อ
สาม
สี่
ไม่ได้คะแนนเลยครับผมว่า
เจ็ด
เจ็ด แปด
เก้า
อันนี้เก้า
เก้าได้คะแนนเก้า
เฮ้ยอย่าสิอย่าสิ
เอ้ย โกงโกง
มี
หนึ่ง
แต่มันยากอ่ะ
สองสามสี่
ก็คุณคุณครับคุณไปคุณครูน่ารักใครไปเต้นได้ครับ
ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดแปด
เก้าเก้า
สิบค่ะ
สิบค่ะ
โอ้ยลบหนึ่ง
เฮ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดลบ
สิบเอ็ด คะแนนของทีมออนอุงนะครับติดลบสองคะแน
อ๋อ
น
อ้าวต่อไป ทีมวานิลาครับจะส่งใครมาสู้ดี
โมบาย
เราได้โอกาสแก้แค้นแล้วครับ
เจนิส
แปะแปะ
ติดยาหละให้มันเต้นไม่ได้
โอเค โอเค
อะไรนะคะ
อ้าวอ้าว
ไม่ได้แท็กแท็ก
มา ผมเพื่อความเป็นธรรมนะครับเชียร์ทุกฝ่ายครับ
ต้องกี่แผ่นนะ อ้าวไม่ยี่สิบอ่ะ
อ่ะ อันนี้อันนี้
เอาเองเปลี่ยนนี้
โอเคได้
นี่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 
โอ้ยเจียงฉือ
เจียงฉือคืออะไร
ผีจีน
จริงเหรอ
มาเดี๋ยวแปะเขียวให้มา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 เดี๋ยวแปะเขียวให้
อ่าโอเคครับผม
เอาเอาตัวเขาไปติดด้วย จะได้หนึบหนึบ
เพราะว่าตัวเองเป็น
กาว
เอ้ย
เฮ้ย
ก็ของทีมนี้นะคะสีส้มก็จะเป็นตัวท๊อปโปะนะคะส่วนสีเขียวก็คืออันที่จะติดลบนะคะ
เนยเนยเนยก็ท
ท่าดิเนยทำท่าเดี๋ยว
พี่เนย ง่ายๆนะสะบัดให้หมวกหลุดก็ชนะแล้ว
ยอมแพ้เลยแล้วกัน
ให้หมวกหลุดไปอะไรเงี้ยเหรอ
เนยทำท่าสะบัดผมไหมเนย
เฮ้ยอันนี้
ถอดหมวกอะถอดหมวกไปเลย
อันนี้เข้าร่องเข้าร่องก้น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย นี่ฮะแป๊บนึงนะ
มิโอริคิดว่าใครจะชนะคะ
ถ้ามันนี้หลุดแต่ว่าให้สีเขียวหลุด
เออคิดว่าพี่ออนชนะค่ะ
ทำไมคะทำไมคะ
เพราะว่าทีมโจโก้
เฮ้ยมิโอริอยากแข่งไหมคะ
อะ
มิโอริอยากแข่งไหมคะ
เข่งเข่ง
แข่งอยาก
เข่ง
จอยไหม
อ่ะไม่เป็นไรค่ะสู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
โอ้ย
เฮ้ยน่าจะนับจำนวนแผ่นนะว่าแปะให้เท่ากัน
เฮ้ย โอ้ my god
เท่ากันเท่ากัน
เยอะจริงๆ
อ่ะเอานี่แปะท็อปโปะนะ ท็อปโปะหลุดอ่ะแป๊บนึง
จะหาว่าโกงมาต้องติด
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเต็มตัวแล้วตอนเนี้ย
เออ
ไม่ท็อปโปะมันร่วงนี่ไง
อันนี้เหมือนจะเกินยี่สิบแผ่นแล้วนะคะเนี่ย
เท่ากันเท่ากัน
อ่า
เท่ากันเท่ากันเท่ากันเลยเท่ากันเลย
อันไหนอ่ะ อ่า
เอาเอาเร็วเร็วเลย
มา โอเคตอนนี้ก็เป็นมนุษย์โพสต์อิทเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรื่องนี้เราจะไม่ยอมกันค่ะ
พี่พี่เนยพร้อมไหมคะ
เฮ้ย
พร้อมค่ะ
พี่เนยข้างหน้าคือดูน้อยแต่ข้างหลังคือพึบเลยนะ
ได้สะบัดหัวให้หมดเลยเนย
โอเค
พี่เนย
โหไม่หลุดเลย หลุดมาแล้วนะครับ
พี่เนยข้างหลังอ่ะ
ได้ได้ได้ไอ้ยะไอ้ยะ
เอ้ยชนะแล้วนะเนี่ยชนะแล้วนะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ดีมากได้ดีมาก
โอ้ ตอนนี้น่าจะมีคะแนนต่อแต้มต่ออยู่เยอะนะครับ
ตามมัน
ลงกระโปรงกระโปรง
พี่เนยมันแล้วพี่เนยมันพี่เนยคนนี้เนย
ได้
ขยับขาขยับขาขยับขา
คนนี้อ่ะคอเสื้อ
ได้ได้ถอดเสื้อมา
พี่เนยอย่าเอาอย่าเอาในกระโปรง
ได้เอาเอาเอาแขนออกเอาแขนออก
เอาแค่คอเสื้อแบบนี้พี่เนยแบบนี้พี่เนย
เออแขนสะบัดเลยสะบัดเลยสะบัด
พี่เนยพี่เนยเอาคอเสื้อแบบนี้
ไอ้ที่ที่ ขอตั้ง
พี่เนยพี่เนยคอเสื้อแบบนี้
เนยสะบัดเนยสะบัด
เอาแค่คอเสื้อไม่เอาสะบัดล่างสะบัดข้างบนสะบัดข้างบนสะบัดข้างบนสะบัดข้าง
เนยสะบัด เนยสะบัดเนยสะบัดเร็วๆสะบัด
เหลืออีกหนึ่งรอบนะเหลืออีกหนึ่งรอบ
เอ้ยสะบัดเอ้ย
ไม่มันติดอยู่เต็มหลังเลยเว้ย
ไม่ไม่อย่าเต็มหลังอย่าเต็มหลังพี่เนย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 ไม่เอาพี่เนยพี่เนยข้างล่างพี่เนยพี่เนยข้าง
เฮ้ย
ไอ้ไอ้สะบัดแขนไว้อะ
ล่าง
ดีครับ อันนี้มันเอลวิสนะครับ นับคะแนนเลยค่ะ
เฮ้ยเจนี่นับเจนี่นับมา
จะเน้นนับจะเน้นนับ
เดี๋ยวดึงก่อน อันนี้ อันนี้คือน้ำคะแนนเนาะ
อันนี้คือนับคะแนน ห้า
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้าสิบสิบเอ็ดหันหลังหันหลังสิบสองสิบสามหมดยัง
สิบสอง สิบสาม หมดแล้ว สิบสามคะแนนนะคะแต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าโดนติดลบเท่าไหร่
สิบสามคะแนน
ไม่น่าติดลบ
สอง
สอง
เดี๋ยวอยากให้ดูว่า
สามสี่ ห้าโอ๊ยโทษฮะ
เดี๋ยว
เจ็ดแปด เก้า
สิบ
สิบ
หมดแล้ว
ฝั่งนู้นหมดยัง สิบเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สิบสาม
สิบสามไล่สาม
ได้สามคะแนนโอ้ชนะนะคะ
น่าภูมิใจมากเมื่อกี้
ภูมิใจแล้วก็ภูมิใจมากแล้วต้องเอาคืนด้วยการเอาห้าคะแนนมานะเว้ยเพื่อที่จะเสมอ
พี่ไหน เล่นอีกรอบหนึ่ง อ่ะก็ในเกมตะกี้นะคะก็
เจนเจนนิเจน
เต้นแบบไม่จริงจังกันไปเพื่อที่จะได้แต้มกันใช่ไหม
ห้า
แต่ว่า
ต้องเต้นเป็นท่าด้วยใช่ไหม
ต้องเต้นเป็นท่าด้วยต้องส่งตัวแทนมาเต้น
ปล่อยชุบเลยพี่ออกไปแล้ว
อาสาไหมอยู่ volunteer ไหม
ไม่เป็นไร
อ้าว
อ่ะปล่อยยิงฉุบปล่อยยิงฉุบ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวแพ้หรือชนะออก
ชนะได้เลือกแล้วกัน
ฮะ
ถ้าชนะได้พาเร่มงามนะ
ฮะเดี๋ยว นั่นช้าๆเดี๋ยวก็ถ้าเกิดคนชนะก็เรียกว่าจะออกหรือไม่ออกโอเค
โอเค
โอเค
เอาสามเป้าสามครั้งนะ เป่ายิงชุบ
อยู่บนหัว
ไป
ยิงชุบ
เอ้ย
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 ชุบเอ้ยเป่ายิงอีก
เอ้ย ไอ้ จุ๊บเอ้ย
เย้ไม่ไปครับ
โอเคเจนนี่ งั้นมิโอริมาค่ะฝั่งนี้ด้วยไหม
<laughs> ให้มิโอริเต้นครับอยากให้มิโอริได้ airtime
ฝั่งนี้ก็ต้องโมบายเพราะว่าพี่หวานเต้นไม่ได้ อ่ะมิโอริกับโมบายนะคะต้องสาธิตวิธีการเต้นที่ถูกต้องนะคะ โดโซ
โอ้
โซโซโซ
มิโอริ
โซโซ
กัมบัตเต
เอาตั้งแต่อันนี้เลย เอาแพ็กเกจไปถือด้วย
เอาแพ็คมาถือด้วยค่ะ
อ่ะอุดนี่ตื้อตื้อตื้อ
ยาใบไม่ยาใบ
อันนี้ค่ะค่ะแบบไหน
ฮะ ขาค่ะก็กระโดดกระโดด เราจะมีการ sample ให้ดูก่อน
จุ๊บแล้วก็จุ๊บ
แล้วก็อันนี้
ไปกับไฟ
เจนนี่เต้นด้วยไหมเจนนี่เต้นด้วยไหมเป็นโค้ชเป็นโค้ช
เต้น เออเอเจนนี่เป็นโค้ช
หมดเวลาการซ้อมแล้วนะครับผมจะเปิดเพลงแล้วห้า สี่ สาม สอง action music cue
ซา ชี
หาไม่เจอ อะไร double fever toppo อันนี้คือการเต้นที่ถูกต้อง
เออ ให้คะแนนไหมคะ
อ้าว
เอาไหมคะ
ขออีกรอบหนึ่ง
ได้ไม่เป็นค่ะ
ได้ค่ะได้สิคะ
เต้นไม่ได้อ๋อ
เร็วเร็วปานเรียนรู้ปานเรียนรู้
เอ๊ พี่หวานเราเรียนไหมแบบไม่ถือแพ็กเกจอะไรอย่างงี้ก็ได้อ่า
ได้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 
ได้ใช่ไหมพี่หญิง ถ้าไม่ถือแพ็คได้ มา มาสอนหน่อยค่ะมิโอริ
พอพอพอ
น้องปี้เอาละกันเพลงเลยก็ได้นะ Music cue
ดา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  ดาดา
จุ๊บอ่ะมันเป็นท่าจุ๊บแล้วก็กลับมาซ้ายอ่ะยกขา ชี้ชี้ชี้ โอ้ชี้ชี้เออชี้ทับ อร่อยนะกรอบอร่อย double flavor
เอ้ยอย่างสวยงามนะคะ
ก็การเต้นแบบเต็มนะครับ ที่อาจจะไม่ได้เห็นในโฆษณาอ่ะแล้วคู่นี้ต้องแข่งไหมครับ โอเค งั้นตอนนี้เราก็เต้นกันเหนื่อยแล้ว ขอเวลาไปพักสักหน่อยดีกว่า อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ